สวัสดีค่ะพี่น้อง สวัสดี FC ของเจนนี่ทุกคนนะคะ ทั้งเก่าทั้งใหม่ มาพ้อกันอีกแล้วค่ะกับเจนนี่โจ โชว์แซ่บ มาพี่น้อง เจนนี่จะโชว์แซ่บบัดนี้มันนี่ เดี๋ยวก่อนนะคะ ตำป่า ตำป่าบ่มีผักกระเฉดกับผักบุ้ง หรือว่าผักกันจองนะพี่น้องคะ มีแต่ผักกะหล่ำ หน่อไม้ บักเขือ บักเขือแล้วก็แรดิชนะคะ แล้วก็ปูดอง ใส่ปูดองนำ อันนี้แหนมกินไปแล้ว นี่พี่น้องแหนม กินได้แล้วจ้ะ แซ่บมาก กินไปหมด กินหมดไปแล้วสองก้อน จะแบ่งไว้ให้ดากามันกินนำ แล้วก็ผักอันนี้ เดี๋ยวจะลงไปฝากเป็นลาตีนำ แต่บ่แซ่บส่ำละเฮ็ดดอก เพราะว่าคั้นบ่ทันได้ปานใดพี่น้อง เนื้อมันบ่เด้งแหม ต้องคั้นให้มันละเอียดกว่านี้ ผักก็มีเนี่ย คือซุมเก่าล่ะค่ะพี่น้องคะ Lady finger <laughs> กระเจี๊ยบนะคะ Lady finger Lady finger spring onion นะคะ แล้วอะไรนะ coriander lettuce แล้วจะรีบที่เก่าแล้วพี่น้อง มา พี่น้องคะ กินกัน ยังก็อยากให้รายงานแบบมิสแกรนด์ติ <laughs> มิสแกรนด์อุดรธานี ข้อยมักหำใหญ่ <laughs> หำแขกก็มีเด้อพี่น้อง เอามาอยู่นี่ เนี่ย ต้องคั้นให้มันเนียนกว่านี้ มันก็สิเด้งพี่น้อง จะบ่แซ่บ บ่แซ่บ มันไอ ขนมจีนคือขาดพี่น้อง มันบ่ยาวแหม ตำแฮงโพดติ อันนี้มากินให้เบิ่งเด้อ เดี๋ยวมื้อหน้าจะกินกับข้าวเหนียวฮ้อนๆ ให้เบิ่ง อันนี้กินเล่นซื่อๆ ปูดองพี่น้อง ซัมซุง S7 แคปจ้ะ <laughs> ช่วงนี้อีบัวไหลบ่มากวนค่ะพี่น้อง เพราะว่านางมีผู้บ่าว <coughs> วานนี้พ้อนางอยู่ในห้องครัว มีผู้บ่าวสองโตค่ะ มาจีบนาง นางเคี้ยวเคี้ยว <laughs> นางละลิกละลีใส่เขา นางบ่สนใจเจนนี่เลย บ่บอก บ่ออกมากวนเลย เดี๋ยวเถอะ <coughs> เดี๋ยวคุณหลวงรู้เมื่อไหร่ล่ะ อีบัวหลวง อีบัวไหลเอ้ย คุณหลวงจะไล่หล่อนออกจากบ้าน หล่อนพาผู้ชายเข้าเรือน เดี๋ยวคุณหลวงจะไล่นางออกไปอยู่เรือนหลัง <coughs> หลังสวนที่เรือนบ่าวนู่นนะครับ เดี๋ยวพี่น้องสงสัยผู้เขามาว่าอีบัวไหลคือผู้ใด <laughs> อีบัวไหลคือแมงวัน เจนนี่เลี้ยงมันไว้ค่ะพี่น้องค่ะ มันหลงทางมา ก็เลยให้มันอยู่นำ <coughs> ปกติยามกินข้าวนางจะมา นางสิออกมากวนเจนนี่ จะมาชวนมาเล่นนำเจนนี่ ยามกินข้าวจั่งซี้ แต่ว่ามื้อนี้บ่มา เพราะว่าเมื่อวานเจนนี่เป็นในครัว พ้อนางกำลังกระหนุงกระหนิงกับผู้ชายอยู่สองโต รวมเป็นสามโตแล้วอยู่ในเฮือน นางพาผู้ชายเข้าบ้าน เดี๋ยวมื้อหน้านางสิพาผู้ชายมาแนะนำให้เจนนี่ฮู้จัก นางจะพามาเสิร์ชใส่ เดี๋ยวสิบอกพ่อใหญ่ไล่นางออกอยู่ นางแรด <laughs> นางแรดแรด เห็นผู้ชายบ่ได้ แรดคือเจ้าของบ้านพี่น้องเอ้ย กะหล่ำ ใส่ทั้งปูดองทั้งกุ้งสดพี่น้องจ๋า แซ่บแน่ แซ่บถึงมือเจ้าของ <laughs> มาเด้อจ้ะ มาเด้อ ผู้ใดหิว เอิ้นกินให้ฟ้าวมา อย่าไปนั่งกลืนน้ำลาย อย่ามานั่งซ้ำซอนะจ๊ะ <laughs> นั่งซ้ำซอภาษาอีสานก็คือนั่งเฝ้านั่นแหละจ้ะ นั่งดู นั่งดูเขากิน ว้าว ปลาโมลีฟ พยายามดึงเสื้อมันลง เพราะว่ามันเป็นสไตล์จังซี่นะพี่น้อง สไตล์โชว์ เพราะว่าเป็นคนมักโชว์อยู่แล้ว <laughs> อย่าว่ากันเด้อพี่น้องจ้า ข้าวปุ้นขาดหมดพี่น้อง จริงๆ มันต้องยาวกว่านี้ <coughs> ตำแฮงโพดบ่ ตำป่าบ้านเฮา <coughs> ตำป่าบ้านเฮามันต้องใส่หน่อไม้ ผักบุ้งลวก แล้วก็ผักกระเฉดน้ำลวก ผักคันจอง แล้วก็หัวหอยเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้มันมีบ่ครบดอก แล้วก็บักเขือ ผักดอง อันนี้ก็เฮ็ดตามมีตามเกิดตามที่วัตถุดิบเฮามีนั่นล่ะ เอิ้นให้มันซื่อๆ ให้คือซื่อๆ ว่าตำป่า <laughs> แต่ของบ่มีดอก มันมีหัวหอย คุณหลวงเบิ่งโทรทัศน์ เบิ่งอันคอมพิวเตอร์ฝั่งนั้น ขาปูพี่น้อง Eggplant <laughs> บักเขือ เขือเปราะพี่น้องครับ แซ่บ แซ่บ นัวนัว บ่อยากจะคุย เดี๋ยวสิว่า พี่น้องสิว่าโม้ มะนาว กินแบบบ่สนผู้ใดเลย <laughs> เจนนี่เป็นคนกินหลายพี่น้อง ปกติเป็นคนกินหลายอยู่แล้ว <coughs> สมัยตะกี้ก็กินหลาย กินหลายแล้วก็กินสามมื้อ ทุกมื้อนี้กินหลาย แต่ว่าลดมาเหลือมื้อเดียว มื้อหนึ่งสิกินคาบเดียว คันบ่ลดบ่ได้พี่น้องค่ะ คันบ่ลดอ้วนจ้ะ เพราะว่า <coughs> ญาติพี่น้องเจนนี่เป็นคนอ้วนหมด เป็นคนเนื้อนมไข่ เนื้อนมไข่ มีครบ ขออนุญาตใส่สาจบค่ะ เตรียมตัวใส่ท่าจบ สดชื่น เหมือนยืนงอยโพน งอ งอ งูรีบมาเข้าฝันหนู ถ้างูได้ยินเสียง ละเลื่อยเลื่อยเลื่อยมาเถอะเพียง หนูอยากมีคู่เคียงรีบเข้ามา เอาบ่ งอ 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 งูรีบมาเข้ารูหนู ถ้างูได้ยินเสียง ละละละเลื้อยเลื้อยมาเถอะเพียง หนูอยากมา อยากมีคู่เคียง เอาลองมาถึงแล้ว เอาละครับพี่น้องคะ สุดท้ายนี้เจนนี่ก็ขอบคุณทุกเมนต์ทุกไลค์ทุกซับสไครบ์นะคะ พี่น้องคะ ทุกกำลังใจค่ะ คลิปนี้ไว้แค่นี้ พ้อกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ ข้อยมักหำใหญ่ <laughs> มีแจนอุดรธานี ไปแล้วพี่น้องค่ะ Love you all.